เต้นได้ที่เลยนะชุดนี้นะ อะไรนะ
วันนี้เครื่องร้อนแล้ว
เครื่องติด
เมื่อวานยังอุ่นๆอยู่
อุ่นๆอยู่เครื่องติดตั้งแต่เมื่อวานไม่เชื่อหรอกมันต้องฟังจากเสียงก่อน
นั่นน่ะสิ
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ต้องลอง
ดีงาม
โอ้ ได้ยินแต่ฝั่งนี้ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ฝั่งนั้นก็โอเคนะฝั่งนี้เสียงก็ดีด้วยใช้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับคืนนี้เป็นคืนที่2นะฮะ
ครับผม
ไม่นะผมขอหายใจแป๊บนึงนะ
เหนื่อยเพราะว่า
ทำกันหลายหน้าที่
ตอนแรกไปรำด้วย
แต่งหน้าไปรำไพชุมพล
แล้วต้องลบใหม่
ให้กับแม่นางกับปู่นะครับซึ่ง
ถูกต้อง
ทางเจติดนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ครับผม
บูชานะครับเคารพนะฮะทำให้กิจการรุ่งเรืองถึงทุกวันนี้เลยที่ต้องมีลิเกให้ทุกปีแบบนี้เลยก็เลยไปรำมาค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง
ใช่ ถูก ตอนนี้
เลยต้องกลับมาลบหน้าแล้วก็แต่งหน้าร้องเพลงใหม่
เหงื่อออกเหมือนโดนน้ำสาดแล้วตอนนี้
โอ้โหผมสุดมากเลยแล้วก็ด้วยอากาศมั้งผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มานานแล้วปวดหัวตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ใช่
ปวดหัวเพราะอากาศมันร้อนจนปวดหัวครับอากาศมันร้อนมากจนกลับไปกินยาไม่เคยปวดหัวมานานวันนี้ตื่นมาปวดหัวอีกผม
เนี่ยแม่อาการเริ่มชัดแล้ว
คิดถึงแม่ปวดหัวคิดถึงแม่แม่
อากา
อาการผมอะปวดหัวคิดถึงแม่แม่แต่ว่าคนข้างๆเขาปวดหัวอะไรก็ไม่รู้ของเขา
เขาพูดบ่อยเนาะไม่ใช่อะไรหรอกสมัยเขาหนุ่มๆเขาเจอมาเยอะ ใช้คำว่าสมัยหนุ่มๆด้วยนะ
นั่นเลย ผมอะสมัยเล่นบิ๊กแม่ยกลิเกยิ่งกว่านี้อีกคุณ
เขาเจอมาเยอะ
แม่ผมเจอมาเยอะผมก็ผมมาเจอกันมาเยอะวุ่นวายกว่านี้อีกคุณ ขอบคุณด้วยนะครับก็วันนี้ยังมาให้กำลังใจกันเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับขอบคุณด้วยก็ ศิลปินอย่างเรานะครับจะเหนื่อยแค่ไหนแค่ออกมานั่งเวทีแล้วเจอแฟนๆเจอทุกคนมานั่งเชียร์นั่งให้กำลังใจเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดแค่นี้หายเหนื่อยแล้ว
ต้องเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถตอบแทนเขาได้คือทำทุกๆผลงานของเราให้ดีที่สุดให้เขาได้รับความสุขกลับบ้านไป
ถูกต้องครับแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองเรามีความสุขแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมีแน่นอนเดี๋ยวปิดท้ายเลยเดี๋ยวเต็มที่ด้วยนะเต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลยก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นคืนที่2นะครับแล้วก็หวังว่าปีหน้าคงได้เจอกันอีกแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ ครับ คิดว่าไม่ใช่แค่ปีหน้าแต่หวังว่าในอีกปีต่อๆไปคงได้เจอกันที่นี่แน่นอนนะครับผม
<laughs> อันนี้แหละ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเจติ๊ดและครอบครัวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือทุกคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ที่นี่เลย
ครับใช่ ถูกต้อง
ที่อยู่กับเจติ๊ดเลยนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณอย่างสูงที่เอ็นดูพวกเรานะครับเอ็นดูศิลปินพวกเราให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับพรใดไม่สำคัญเลยนอกจากขอให้ เป็นคำพรจากพวกเราขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวและเจ๊ติ๊ดกิจการรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยเดินทางไปไหนโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็รวยรวย
ครับผม ครับ
รวยแล้วรวยอีกแล้วก็แข็งแรงทุกคนรวมทั้งผู้ชมทุกคนในวันนี้ด้วยก็แล้วกันรวยๆและปลอดภัยกันทุกคนครับผม
เฮงๆครับร่ำรวยร่ำรวย
ผมมีงานเพลงมาฝากนะครับกับงานเพลงเพราะๆที่
ครับ
กินใจนะครับขอให้รักกันชั่วนิรันดรแบบนี้ก็แล้วกันในเมื่อเรามาพบกันแล้วกับงานเพลงนี้ของแกมมี่กับงานเพลงชื่อว่านิรันดรครับ
อยากเต้นก็เต้นได้นะครับเป็นช้า
เต้นแบบแดนเซอร์ได้ไหมฮะเป็นรีวิวให้ผมหน่อย